คณะสมาชิกวุฒิสภาค่ะลงพื้นที่อำเภอสวนผึ้งเพื่อที่จะรับฟังในการบุกรุกผืนป่าที่พื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะ พันตำรวจเอกสนธยาแสงเภาสมาชิกวุฒิสภาและคณะเดินทางมาโดยเฮลิคอปเตอร์ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะหลังจากทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีนายทุนเข้าไปบุกรุกผืนป่าลุ่มซึ่งเป็นชั้น 1A อย่างหนักจนทำให้ทหารของกรมการทหารช่างราชบุรีต้องเสนอเรื่องไปยัง DSI เพื่อขอให้ช่วยรับคดีนายทุนบุกรุกป่าสวนผึ้งเป็นคดีพิเศษเพราะเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำงานต้องถูกกลุ่มนายทุนใช้อิทธิพลรวมทั้งปลุกระดมมวลชนในพื้นที่มาข่มขู่โดยบินตรวจพื้นที่โดยรอบก่อนที่จะฟังบรรยายสรุปที่ค่ายพนุรังสีจังหวัดราชบุรีโดยพันตำรวจเอกสนธยาแสงเภาสมาชิกวุฒิสภาได้กล่าวว่าที่มาครั้งนี้เพื่อรับฟังปัญหาในพื้นที่รวมทั้งรับฟังปัญหาของหน่วยงานที่เข้ามาดำเนินการก่อนที่จะนำปัญหาที่ได้รับไปเสนอให้กับรัฐบาลลงมาดำเนินการแต่จากการตรวจสอบในพื้นที่พบว่าผืนป่าอำเภอสวนผึ้งถูกทำลายไปมากซึ่งเชื่อว่าคนที่อำเภอสวนผึ้งไม่ใช่ผู้ที่ทำลายแต่กลุ่มคนที่เข้ามานั้นคงต้องเป็นเรื่องของทางอำเภอสวนผึ้งที่จะตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งว่าใครเพื่อเป็นการสร้างโมเดลใหม่ให้กับอำเภอสวนผึ้ง
เมื่อ ทหารเนี่ยก็มีทั้งภาพถ่ายทางดาวเทียมภาพถ่ายกุมภาปีนี้นะครับก็ทหารราบของเราก็เข้าไป ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่ ผู้มีอำนาจ
ก็จะศึกษาในกรณีของสวนผึ้งโมเดลว่าความรับผิดชอบคุณมีแค่ไหน คุณจะต้องไปจัดกลุ่มไอ้ที่ราชพัสดุอย่างไรนะครับ เราก็จะได้รวมเป็นข้อมูลไว้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาปรึกษาหรือ